บทที่แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคทาเยตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเทสิ ทเวเม ภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชชนิโกอนาริโย อนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโข อนาริโยอนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเต นะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณี อุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติ กัตตมาจสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณี อุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเต นะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณี อุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขาโมทมนัสสุปายาสาปิ ทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโค ทุกโขปิเยหิวิปปโยโค ทุกโขยัมปิฉังนลภติตัมปิทุกขัง สังกิตเตนะปัญจุปาทานขันธา ทุกขาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคสหคตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยยถีทางกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสวิราคนิโรโธจาโค ปะฏินิสสัคโคมุตติอนาระโย อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเมภิกขเว ปุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจัง ปหาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอานานุสุเต สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเมภิกขเวปุพเพอานานุสุเต สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวกีวันจะเมอิเม ยาวกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวตาวาหัง ภิกขเว สะเทวะเกโลเกสมาระเก สัพพรัมมะเกสัสสะมนะพรัมมณิยาปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สะเทวะเกโลเกสมาระเก สะพรัมมะเกสัสสะมะนะพรัมมะนิยาปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนัง อุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติ อะยะมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนาภโวติอิทามโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัสสมินจะปะนะเวยาการณสมิง พัญญมานีอายัสสมะโตโกนทัญญัสสะ วิระชังวีตะมะลัง ธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธามนุสสาเวสุง เตเอตัมภควตาภาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสามเณนวาพรหมเนนวา เทเวนวามาเรนวา พรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธามนุสสาเวสุงจาตุมมหาราธิกานัง เทวานังสัทธังสุตตวา ตาวติงสาเทวาสัทธามนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตตวา ยามาเทวาสัทธามนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตุสิตาเทวา สัทธามนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตตวา นิมมานรตีเทวาสัทธามนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตตวา ปารณิมิตวสวัตตีเทวา สัทธามนุสสาเวสุง ปารณิมิตวสวัตตีนัง เทวาสัทธังสุตตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธามนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเน มิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสามเณนวาพรัมมเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนะขเนนะเต นะมุหุตเตยาวะพรัมมโลกา สัทโทอภุคาตคัจฉิอายัญจาทัสสะหัสสี โลกธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปเวทิอัปปมาโน จะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสี อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสีวตโพ โกนทัญโยอัญญาสีวตโพ โกนทัญโยติอิติหิหังอายสามโต โกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวนามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐาปุริสาปุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ บทที่สิบสองสักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปาสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปาสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปาสเมนตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนาราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หาทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐาสีคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นลาเตติลกามะมา เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสี ทักขิเนเมตสุตตะกัง ทชคังปัจจโตอาสี วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมราปริตัญจะ อาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชทนังอาสี เสสาปาการสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตาชินเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรมัชฌัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาริโต จารามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพหุงมหากา พหุงสหัสสามภินิมมิตสาวุธันตัง คีเมขรังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี มาราติเรกมภิยุจิตสัพพรติง โครัมปนารวกมัคขมทัตยคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี นาลาคิลิงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี อุกขิตตะขะขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี กัตตวานกัตถมุทรังอิวคัพพินียา จินจายทุตถวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง พุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี ทุกขาหทิทิภุชเคนะสุทัตถหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิตถิปกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี เอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐคาทายโย วาจโนทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชยัสสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตัง สุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทัง พรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเต ปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตัตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตา โสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสากโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมสัทธัม ธัมมัทธราจะภุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัม ปาปุเนยยามาสัม ธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานัง สามิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจะอัตตรชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะ นิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพภยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน